กรณ์เผยข้อตกลงกับศรีริต้า เป็นคู่รักที่หลายคนยกให้เป็นคู่รักที่สวยหล่อ perfect และเหมาะสมกันมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับนางเอกลูกครึ่งริต้าศรีริต้าเจนเซ่นกับสามีนักธุรกิจตระกูลดังกรณ์ ณรงค์เดชที่ตอนนี้แต่งงานและมีพยานรักด้วยกันหนึ่งคนอย่างน้องกวินอัศวินเจนเซ่นณรงค์เดชส่วนจะมีข่าวดีเรื่องทายาทคนที่สองหรือไม่นั้นคงต้องรอลุ้นกันล่าสุดกรณ์ ณรงค์เดชมาเปิดใจพูดคุยในรายการ DNA Talk บุคคลต้นแบบกับพิธีกรไดไดอาน่าจงจินตนาการซึ่งมีบางช่วงบางตอนนักธุรกิจหนุ่มได้เผยว่าในชีวิตทำมาทั้งหมด 3 อาชีพด้วยกันคือทำร้านขายนาฬิกาทำคอนโดและทำเวทีประกวดร้องเพลง KPN แต่ที่น่าทึ่งมากๆก็คือกรณ์ ณรงค์เดชเริ่มลองงานบริหารแบรนด์นาฬิกาด้วยตนเองตั้งแต่อายุ 16 ปีนั่นจึงเป็นตัวจุดประกายตั้งแต่นั้นมาว่าโอกาสมันมีอยู่รอบตัวอย่าบอกว่าไม่ชอบอะไรถ้ายังไม่ลองทำผมยังตกลงกับริต้าตั้งแต่ตอนตั้งท้องเลยว่ามีวิธีเลี้ยงลูกของเราจะต้องแบบไม่สปอยโลกปัจจุบันมันอยู่ยากแล้วไม่งั้นวันหนึ่งที่เขาต้องไปเผชิญโลกความจริงเขาอาจใช้ชีวิตแบบลำบากได้